เย็นๆกันครับ
สามสี่
ดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะ แหม อ่า ประเด็นสำคัญก็คือเราจะมีตั๋วรถไฟไปไหมนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปหาซื้อตั๋วดูกันครับ อัน ไอ้ซื้อตั๋วไทยครับ นี่บ่ อ่า ตอนนี้คือลุ้นอย่างเดียวครับว่าจะมีตั๋วไหม อันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรม ผมสรุปแล้วก็เราไม่ได้ปี้นะครับ ไม่ได้ตั๋วนะครับ ไม่ได้ตั๋วในรอบของ อ่ะ รอบ รอบเช้านะครับ แต่จะได้รอบบ่ายแทนนะครับ ก็ยอมเสียเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ
ขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่
เราต้องเดิน
คือทำไมมัน ห้ามจอดอะไรวะ
ทาง
เขาไม่ให้ขึ้นเหรอ
ห้ามจอดก็คือห้ามหยุด
ไม่รู้ นี่ เดี๋ยวพี่เดินตามพี่เข้าไป
บ่ฮู้คือกัน
มาฮู้คือกัน
เอามันคือบ่ติ่งจัง ถ้ามันติ่งก็ ฮะ
อ๋อย่างขึ้นเหรอ ได้เลือดแต่บ่ได้เลื่อน โคตรเท่ เดี๋ยว อ่า ทาง สรุปแล้วเราก็คือได้ซื้อผ่านเอเจนซี่นะครับ แต่ก็ต้องรออยู่ดี เดี๋ยวตอนบ่ายสามเรามาดูนะครับ ว่าเราจะได้ตั๋วกันไหมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้หาอะไรกินก่อนครับ นั่งรอยาว
ข้าวแล้วก็หิวข้าว
ๆ นั่น เดี๋ยวให้กิน ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยอ๋อ
อ่า ครับผม ตอนนี้ก็ เราก็มานั่งกินข้าวรอนะครับ รอเวลาบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งนะครับ ถึงจะได้ อ่า เดินทางนะครับ ถึงจะมีรอบเดินทางนะครับ ก็คือได้จองผ่านเอเจนซี่เหมือนเดิมนะครับ แนะนำนะครับ ห้ามมาเองนะครับ ให้จองมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเก้อเหมือนผม เอากินข้าวรอครับผม กะเพราผัดกะเพรา
เขาจะกินเฝอ
เออ ให้กิน
ก็เห็นเฝอน่ะ
เออ นี่ กะเพรากะเพราทะเลไข่ไข่ดาว ได้แล้วนะครับ เราได้ตู้ที่นั่งที่สองนะครับผม นี่แถวแถวหัวขบวนเลย อ้าวทำไมมันหันหน้าไปฝั่งนั้นวะ เออ นี่เหรอวะ ครับผมตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เหมือนรถไฟจะพาวิ่งกลับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ตอนนี้เรารออะไรอยู่วะ
รอขึ้นรถ
รอรถนะครับอันนี้รอจอยกับคนอื่นอีกนะครับ นะครับผมบรรยากาศ เรามาถึงตอน ห้าโมงพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วขากลับเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะได้รถไหม ติดตามนะครับผม เปิดเข้ามาห้องราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบ นี่ครับผมมีแอร์มีพัดลมด้วย มีทีวีด้วยแต่คงไม่ดู แล้วก็มีกระจก ดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำชักโครกมีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ราคานี้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าถูก สามร้อย อ้าว ปิดไม่ได้ห้องน้ำปิดไม่ได้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะพาไปไหนครับเดี๋ยวผมว่าจะพาไปภูผาห้อมตอนนี้อ่าจะหกโมงเย็นแล้ว ไม่น่าจะโอเคว่ะภูผาห้อม มันจะหกโมงเย็นแล้ว น่าจะไปริมน้ำซองนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมสวัสดีครับ ถนน นั่นเลยพ่อแม่ข่อย
สวยจัง วันนี้เหรอขอเล่นน้ำกันอ่ะ มาก เราที่พัก
มือชื่อ ครับผมเดี๋ยวมารีวิวสิ้นดาดกันนะครับผม ก็คือหมูกระทะบ้านเรา แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนของเราหรอกครับ รสชาติจะเป็นอีกแบบนึง เนี่ยมีน้ำจิ้มถั่วด้วยนี่ครับเขาจะเอามาให้เป็นเซตแบบนี้เลย แต่ผมกินเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ตอนนี้ก็ตกหัวละพันเอ้ยร้อยเก้าสิบบาท นี่มีนี่ด้วย ร้อยเก้าสิบบาทโคตรถูก เดี๋ยวมาลองน้ำจิ้มถั่วกันครับ นี่ เคยกินแล้ว น้ำจิ้มถั่วมันจะเป็นมันๆครับ มันเลย
อืมมันมันเลยอ่ะมันเป็นถั่วเลยอ่ะ
นี่ครับร้านนี้อยู่ริมน้ำซองเลยครับ ถูกครับประหยัดดี เป็นบุฟเฟ่ต์ ตกหัวละไม่ถึงสองร้อยครับ
ไปไหนกัน
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปหาที่กินอะไรกันนะครับผม ว่าจะไปดูคาเฟ่นะครับ ก็หาเป้าหมายวันนี้เราเราจะไปที่ภูผาห้อมนะครับ เพื่อจะได้ไปกินปูกันนะครับผม ไปเจอกันครับกับเส้นทางการเดินทางครับ
สวยมาก
การเดินลงไปตลาด มีสองก้อน
อ๋อโอเค
สามก้อน มากไป เหลืออยู่ นั่งกินนี่เดี๋ยวบอกครับ นั่งได้เนาะ เอา อ๋ออ้วนกี่เดย์ ครับเดี๋ยว เอาไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผสมก็ได้ปะวะ
เส้นไหนเกาะ
มันไม่ก็เปียกเส้นใหญ่ด้วย เส้นใหญ่เป็นยังไงวะ
แล้วเส้นใหญ่ไปจากไหนคะ อ๋อเส้นน้อยไปทางไหนคะ
อ๋อ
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 เอาเส้นน้อยดีกว่า
เอาเอาคือกันนะครับ เส้นน้อยสอง ไม่เราต้องปรุงนี่ก่อนค่อยๆเดินเข้าไป อ๋อโอเคครับ ครับผม เดี๋ยวเรากินข้าวเปียกกันนะครับผม ไม่รู้นั่งไหน นั่งไหนก็ได้มั้ง อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เนี่ย
กาแฟบอ
หืม เดี๋ยวค่อยไปกิน ครับผมวันนี้เรียกข้าวเปียกเส้น เส้นน้อยนะครับ เส้นน้อย นี่มันก๋วยจั๊บ ตา นี่ครับ ของเขาเขาจะมีนี่มาให้ด้วย ถั่วงอกแล้วก็มะนาวครับ นี่ เดี๋ยวมาลองชิมกันครับผม เดี๋ยวผมมาลองชิมกันนะครับ นี่
อร่อยแล้วนะไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืม แซ่บเลย
เอาไปเพื่อมือ
มือน่ะ